สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด 200,000 บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน 24 ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ ฮาร์เลย์ เดวิสัน ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาครับว่า ได้มีการเปิดตัวรุ่น X350 และ X500 หรือไม่ ในงาน Motor Expo 2023 นี้ ตอบคุณผู้ชมเลยครับว่าไม่มีการเปิดตัวแต่อย่างใด จากการสอบถามผู้บริหารคนไทยใน ฮาร์เลย์ เดวิสัน ก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนครับว่า ทาง ฮาร์เลย์ เดวิสัน เมืองไทย ได้มีการเจรจาต่อรองกับบริษัทแม่ ขอไม่ให้มีการนำเข้า X350 และ X500 มาสู่ตลาดเมืองไทย เพราะว่าคนไทยนั้นมีความแตกต่างไปจากหลายๆชาติ เรื่องรสนิยม การยอมรับและกลุ่มเป้าหมายคนไทยมีความแตกต่างจากคนต่างประเทศ ถ้ามีการนำเข้า X350 และ X500 น่าจะส่งผลเสียต่อแบรนด์ ฮาร์เลย์ เดวิสัน ในเมืองไทยเป็นอย่างมาก นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีครับที่ทางบริษัทแม่ให้ความสำคัญกับตลาดเมืองไทย และฟังเสียงผู้บริหารคนไทย โดยมีการยืนยันครับว่าในปีพ.ศ. 2567 จะไม่มีการเปิดตัว X350 และ X500 อย่างแน่นอน รวมถึง X440 ที่มีการผลิตจากประเทศอินเดีย ก็จะไม่มีการนำเข้าแต่อย่างใด สำหรับตัวผู้บริหารคนไทยใน ฮาร์เลย์ เดวิสัน นั้น อดีตที่ผ่านมาก็เป็นผู้บริหารของ BMW เคยมีประสบการณ์กับการนำเข้า G310R และ G310GS รู้ซึ้งถึงปัญหาเป็นอย่างดีครับว่าเกิดอะไรขึ้น การยอมรับของแบรนด์ การยอมรับของรุ่น ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง และส่งผลเป็นภาระให้กับดีลเลอร์ รวมถึงแบรนด์ BMW ในเมืองไทย ดังนั้นด้วยเหตุและผลในการเจรจาต่อรองกับบริษัทแม่ จึงมีน้ำหนักที่มากกว่า ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าผู้บริหารคนไทยใน ฮาร์เลย์ เดวิสัน นั้น มีกึ๋นและประสบการณ์เป็นอย่างดี จึงทำให้ ฮาร์เลย์ เดวิสัน รอดพ้นจากการเสื่อมเสียของแบรนด์ ซึ่งต้องยอมรับความเป็นจริงครับว่า ผู้ขับขี่ ฮาร์เลย์ เดวิสัน ในเมืองไทยขณะนี้ เป็นกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง เมื่อมีการกล่าวถึงรุ่น X350 และ X500 ทุกคนต่างร้องยี้ ร้องว้า และขอร้องอย่าให้มีการนำเข้ามาสู่ตลาดเมืองไทย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ทั้งสองรุ่นจะทำให้แบรนด์ของ ฮาร์เลย์ เดวิสัน เสื่อมเสียลง สูญเสียภาพพจน์ที่ดีที่เคยสร้างมายาวนาน มาถึงวันนี้คำตอบชัดเจนแล้วนะครับว่า ฮาร์เลย์เดวิสันเมืองไทยจะไม่มีการนำเข้าทั้งสองรุ่นก็คือ X350 และ X500 รวมถึง X440 ก็จะไม่มีการนำเข้าอย่างแน่นอนครับ อย่างไรก็ตาม คำตอบที่ได้คือภายในปีพ.ศ. 2567 จะไม่มีการเปิดตัวอย่างแน่นอน แต่ว่าในปีพ.ศ. 2568 ถัดไปอีก1ปี ต้องมีการเจรจากันใหม่ ก็ยังไม่แน่ครับว่าถ้าหากทางบริษัทแม่มีการบังคับให้ทุกประเทศต้องมีการนำเข้า X350 และ X500 ไปทดลองทำตลาดอย่างจริงจัง เพื่อสร้างตัวเลขการขาย สร้างฐานกลุ่มลูกค้าแบบใหม่ เพื่อเป็นการขยายตลาดลงสู่ลูกค้าระดับล่าง ถ้าวันนั้นมาถึงจริงก็ไม่แน่ครับว่า ในอีก1ปีข้างหน้า เมื่อผ่านพ้นไปแล้วเข้าสู่ปีพ.ศ. 2568 X350 และ X500 ก็ยังมีโอกาสนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร คงต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในช่วงปลายปีหน้าครับสำหรับงาน Motor Expo 2023 ในปีนี้ ผ่านมาครึ่งทาง ก็คือระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 5 ธันวาคม ฮาร์เลย์เดวิสันมีตัวเลขการจับจองอยู่ที่ 123 คัน เปรียบเทียบกับงาน Motor Expo 2022 ปลายปีที่แล้ว ซึ่งมีตัวเลขการจองอยู่ที่ 199 คัน ก็จะเห็นได้ชัดเจนครับว่าปีนี้ยอดจองของ Harley Davidson มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้น สำหรับยอดขายในช่วง 11 เดือนที่ผ่านมาของปีพ.ศ. 2566 Harley Davidson ทำได้ 2,019 คัน ดังนั้นอีก1เดือนที่เหลือ ตัวเลขการขายในภาพรวมของ Harley Davidson ในเมืองไทยจะอยู่ที่ประมาณ 2,200 คัน ถึง 2,300 คัน อย่างแน่นอน นับเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ Harley Davidson ในเมืองไทย ที่ปีนี้เป็นปีแรกที่สามารถทำตัวเลขการขายได้เกินกว่า 2,000 คัน ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ชั้นนำของยุโรปหลายๆแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Ducati BMW KTM Triumph ต่างก็มีตัวเลขการขายที่ลดลง แต่ว่า Harley Davidson นั้นกลับมีตัวเลขการขายที่สูงมากขึ้นทุกๆปี ก็เป็นการบ่งบอกครับว่าแฟนคลับของ Harley Davidson นั้นมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่สายกลุ่มรถสปอร์ตมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นกัน ความสำเร็จของ Harley Davidson ในเมืองไทยเป็นเพราะว่าอะไร โอกาสหน้า ผมจะมาวิเคราะห์สถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน